โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Gamer นะฮะ วันนี้ก็มากับทรงพลทีวีนะครับ ก็คือ Ticker Gamer นั่นเอง อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของ Lifeboat Survival Game SG ห้าห้า นะครับ คือพอดีว่าอัปเดตมาแล้วโคตรสวยเลย เหมือนกับฤดูร้อนนะฮะ มีแบบให้ให้นอนนอนอาบแดดประมาณนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย skin เฮียที่ไปอีกอะอ่า เฮ้ย ใครวะนี่คุณคุณ เฮ้ย <laughs> เอามีคนรู้จักอีก เอาละฮะ ก็นี่นี่คืออาร์มนะฮะ อาร์ม เอาไปไหนล่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกอาร์มกัน ตอนนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ โอเคนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะสั้นลงนะฮะ แล้วก็ป้ายก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็มีหุ่นยืนเต็มไปหมด ทางด้านด้านนี้ก็มีสกายวอลแล้วก็อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ อ้าว อันนี้เล่นได้ไหมฮันเตอร์ นะครับ อ้าว ทีมงานไปไหนหมดวะ เฮ้ย ทีมงานหาย หลุดหรือเปล่า หรือว่าไปเล่นแล้ว อ่า what the อ๋อ นี่ไง ยืนทำอะไรตรงนี้ เอ้ย มานี่ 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 เออ ทำไมไม่มานั้นไปก่อนเลย แหลก แหลกแล้ว อ้าว what the ตอนนี้ก็แหลกแล้วนะครับ <laughs> แหลกมากด้วย อ่า ตรงนี้ป้ายอะไรวะ รู้ว่าไม่อ่าน เออ ติ๊กเกอร์ ไปอยู่อะไรตรงนั้น นะฮะ ก็มีเส้นทางมาใหม่นะฮะ คืออะไรไม่รู้ If you get load นี่อะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้ มันบอกว่าให้กดทับ ไม่รู้นี่ทางมาหรือทางกลับไม่รู้ มันคือทางอะไรวะเนี่ย อ้าว ตรงนี้รูอะไร แล้วก็เดินต่อไปอีกก็มีคนเพียบเลย คนมาทำอะไรแถวนี้ เฮ้ยโบ๊ท เฮ้ยมันคือปราสาท อ๋อ ปราสาทจริงๆด้วย เออ มีคนเข้ามาเที่ยวกัน ลงไปเลย อ้าว โปรเทคไว้อย่างดีนะครับ กันลงไป <laughs> เฮ้ย หรือว่ามันมีทางลงอีกวะ อ่า นี่ไงทาง เออ โอ้ย โปรเทค ติดโปรเทค นี่ลงมาได้แล้ว สุด สุด อ้าว แล้วลงยังไงวะ หรือว่าทางนี้ ไหนล่ะ โอ้ย งง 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 เฮ้ย เฮ้ย ลงได้แล้ว เย้ เรามาถึงริมชายหาด ซึ่งมีแต่หาดสะอี <laughs> มีสะพานด้วย อ้าว ตรงนี้เป็นท่าเรือ สงสัยจะมีรอยผุ เก่าแล้ว เก่าแล้ว ตรงนั้นมันเกาะอะไรวะ เกาะสมอยหรือเปล่า สงสัยจะเป็นเกาะสมอย ด้านนี้ก็เป็นเกาะนะฮะ โอ้โห เกาะสมอยนี่หว่า เฮ้ย อย่างงานนี้ต้องชวนเพื่อนมาเที่ยวแล้ว อันด้านนี้มีอะไร พาครัว อ้าว มีให้เล่นอีกนะ ข้างใน อ๋อ นี่ไงข้างในพาครัว อ้าว เดินไปก็ได้นี่ <laughs> พื้นไม่มีลาวา ไม่ต้องกลัว มีโต๊ะอาหาร มีอะไรใส่กรงไหมเนี่ย อ๋อ นี่คือสีน้ำเงิน แต่ยังไม่เสร็จ เมื่อกี้ตรงนั้นเป็นสีแดง ตรงนี้เป็นฝั่งของสีน้ำเงิน นี่สีไหน สีเหลือง เขาทำยังไม่เสร็จนี่หว่า ยังปิดไว้อยู่ นะครับ อ้าว ตรงนี้สุด สุดแล้ว โอเค เดี๋ยวกลับกันดีกว่า ไป lobby พิมพ์ H U B ไป อ่า มาแล้วก็ แมปก็ไม่โหลด <laughs> อ่ะ ทีมงานหายหมด ตอนแรกมากันหลายคน เหลืออยู่คนเดียว อ่า โอเคนะครับ เอาเอา skin เหี้ยอะไรมาอีกแล้ว <laughs> คุณตีนมากเลย โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้ไปเพียงแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใน Survival Game